คือพระดีนะแต่ติดที่คำพูดเก่าๆที่พูดตามกันมาไม่ค่อยได้คิดถึงความจริงนี่นี่นี่ของจริงพ่อเล็กวัดเขาดินพระล่วงไตรฤทธิโรจน์ไม่ได้เจอนานแล้วครับอีกหนึ่งไฮไลท์ค่ำคืนนี้โอ้ทองคำพ่อเล็กหายากแต่องค์ที่ประทับใจคือองค์นี้เพราะว่าพระเนื้อเนี่ยคือเนื้อหลักล้านอันนี้ก็ยังเป็นตระกูลของพระกิ่งวัดบวรส่วนอันนี้เป็นสูตรเนื้อสำริดแล้วถ้าพระเนื้อแบบนี้คือเนื้อหลักแสนหลักล้านทั้งนั้นถ้าเป็นสำริดแบบนี้สำริดแบบนี้เขามีตำราโบราณบันทึกนะสมัยนี้ไม่ได้ทำสำริดแล้วทำเป็นเนื้อนวะเพราะว่าการจะผสมไม่ได้ตามตำราโบราณนั้นยากอ่าพระเกจิยุคใหม่ๆให้เจ้าคุณเสงี่ยมเจ้าคุณศรีสนผสมมาก็ไม่ได้เนื้อนี้เนื้อนี้คือเนื้อยุคต้นๆยุคร้อยกว่าปี อ่ะมาวันนี้ ไปถ้าอย่างนั้นไม่มีอะไรไปดูพระกันคือตอนนี้ผมเชื่อนะทุกคนนะได้รับรู้แง่มุมเทคนิควิธีการดูพระเพราะผมทำคลิปสอนไว้หมดแล้วเหลือแต่ประสบการณ์ในการที่จะไปรู้จักว่าพระอะไรที่เขาเล่นกันผมคิดว่าตอนนี้ทุกคนรู้หมดแล้วครับรู้หมดแล้วว่าอะไรเป็นอะไรอ่าผมเชื่อว่าวงการพระเครื่องตื่นตัวไปในทางที่ดีเมื่อกี้ผมกลับมาจากงานขาวดำก็นั่งอยู่ที่โต๊ะแล้วก็ไปที่งานก็ได้ซื้อพระมาเพื่อนๆก็นั่งกันอยู่ผมบอกว่าเอาโอเคเขาก็ถามว่าเหรียญเนี้ยพี่โอซื้อมาเท่าไหร่ผมบอกว่าเหรียญเนี้ยผมซื้อมาสี่แสนจากที่เขาไม่เคยรู้เลยว่าเนี้ยไม่ได้สนใจเลยแต่พอบอกว่าเหรียญนี้ซื้อมาสี่แสนฮะเหรียญอะไรขอดูหน่อยไม่กล้าจับเลยเห็นไหมผมบอกว่าพระเครื่องเนี่ยถ้ามีพระราคาสูงๆอยู่ในบ้านเนี่ยแล้วไม่รู้ว่าเป็นพระอะไรอ่ะเสียโอกาสไหมบุงพญาสุเรนกูเก่ากูใหม่หน่อยง่ายนิดเดียวเลยครับพี่พี่ต้องมีเก่ากับใหม่วางคู่กันถ้าไม่มีเก่าพี่ต้องดูให้เหมือนพระวัดนกพระปูสุกใหม่ก็จะเหมือนตระกูลเนื้อเกสรปูโต๊ะก็จะเหมือนตระกูลพระผงน้ำมันของพระหลังปีสองพันห้าร้อยแต่ถ้าเป็นกูเก่าพี่ก็ดูให้เหมือนพระหลวงปู่สุขนั่นแหละครับไม่ต้องสนใจพิมพ์ความเก่าต่อไปบอสุดบล็อกคือไม่ต้องต่อไปตอนนี้เขาก็เล่นแล้ว แล้วคนที่ฟังแต่ยังไม่เคยเห็นของอ่ะก็ยังชั่งใจแต่เวลาคนที่อยากรู้ความจริงแล้วเช่าไปดูเช่าไปดูหนึ่งคนสองคนห้าคนสิบคนร้อยคนแล้วเมื่อคนร้อยคนได้เห็นเหรียญหลวงพ่อสุดองค์จริงแน่นอนครับใครที่เห็นองค์จริงเขารู้ว่าพระแบบนี้คือพระแท้เข้าใจง่ายประวัติเยอะมากเยอะมากกว่าบล็อก เอ บี ซี อีกด้วยหลับตานึกก็เห็นภาพว่านั่นคือคุณสมบัติของพระที่มีการเล่นหาแล้วยังถูกคนเก็บก่อนก็ได้เปรียบก็แค่นั้นแหละครับที่คิงที่ลงด้วยโอว่าสมัยก่อนอ่ะปู่ทวดอ่ะทำบุญอ่ะองค์ละยี่สิบกว่าบาทเองปู่ทวดทำบุญอ่ะองค์ละยี่สิบกว่าบาทเองตอนนี้องค์ละเป็นล้านอ่ะเนี่ยฮะคือสมบัติของพระแท้ที่มูลค่าเพิ่มขึ้นตามกาลเวลาปะวันนี้ก็ถือว่าไปดูพระกันดีกว่าอ่ะโอเค วันนี้ได้พระมาองค์นี้อันนี้คือพระดีนะพระดีมากๆแต่ติดที่คำพูดเก่าๆที่พูดตามกันมาไม่ค่อยได้คิดถึงความจริงเมื่อประมาณสักยี่สิบปีที่แล้วเอายี่สิบปีเลยนะชินราชอินโดจีนองค์ละ สองหมื่น หมื่นแปด สองหมื่น หมื่นแปด สองหมื่น ชินราชอินโดจีนกิ่งน้ำท่วมวัดสุทัศน์องค์ละแสนพระกิ่งน้ำท่วมวัดสุทัศน์องค์ละแสนเนื้อแดงเนื้อเหลือง เจ็ดถึงแปดหมื่นพระกุศล สองพัน สองพัน สองพันห้าร้อย ด้วยความพูดที่ว่าพระกวย สองสามร้อย เต่าปูหลิวเนี่ยปลดหนี้เนี่ยสี่ห้าร้อยสุขใจเนี่ยห้าสิบบาทอันเนี้ยแพงมาสามเท่าแต่เมื่อไรที่ได้เจอพระใจแม่ครูสอนคนเล่นพระก็จะพูดคำเดิมโอถ้าพูดเหมือนเดิมเหมือนเหมือนเหมือนเดิมๆได้ถือว่าเล่นพระมานานไม่แพงจนทุกวันเนี้ยให้เด็กเริ่มเข้ามาเล่นพระยุคใหม่ก็จะพูดคำเดิมเหมือนเซียนยุคเก่าว่าพระครูสอนไม่แพงซึ่งจริงๆแล้วเฮ้ยไม่แพงเมื่อยี่สิบกว่าปีอะกับพระอย่างอื่นแจกฟรีพระแจกฟรีอะพระที่ไม่เล่นเลยอะพระครูสอนเล่นหลักพันแล้วโอพระไม่เล่นเลยตอนนี้หลักแสนแล้วพระครูสอนก็ยังอยู่กับคำว่าไม่แพงอันนี้เป็นคำบอกเล่าถ้าคนซื้อขายก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าคนที่คุณอยากจะใช้พุทธคุณพระปีสองสี่แปดห้าปีสองสี่แปดห้ามีเหตุการณ์อะไรโอสงครามโลกครั้งที่สองที่เรียกว่าสงครามอินโดจีนหรือสงครามมหาเอเชียบูรพาพระที่สร้างในปีสองสี่แปดห้าสร้างให้คนต้องไปรบจริงตายจริงดังนั้นในปีสองสี่แปดห้านี่ไม่เก่งจริงสร้างของไม่ได้ผมเป็นคนที่ซื้อพระครูสอนแทบทุกองค์ที่เจอและไม่ขายโอถามว่าดูไหมจะดูพระครูสอนนะโอ๊ตไหมอันนี้เลี่ยมนาคแกะนาคออกมาก่อนถามว่าแกะทำไมสมัยนี้เรามีงานเลี่ยมทองที่ดีกว่านาคแบบนี้แล้วสมัยก่อนเขาเลี่ยมแบบนี้เพราะว่าเทคโนโลยีการเลี่ยมพระเอามาแขวนมีได้แค่นี้แต่สมัยนี้เรามีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยมากขึ้นก็สมัยก่อนเขาบอกเลี่ยมนาคโดนฟ้าผ่าก็คนน่ะแขวนน่ะสร้อยนาคแหวนใส่แหวนนาคไปแล้วโดนฟ้าผ่ากันจริงๆแต่จริงๆอ่ะถ้าสมัยก่อนอ่ะมีทองใส่อ่ะตายเร็วกว่าอีกทองนำประจุไฟฟ้าดีกว่าแต่โดยเพราะว่าสมัยก่อนอ่ะทองมันแพงเขาเลยผสมให้มันเป็นนาคเพื่อให้ถูกลงให้ชาวบ้านสามารถซื้อได้อ่ะมานี่ก็แกะออกซะอ่ะก็จะได้ก้นมีจานไหมถ้าก้นมีจานก็จะแพงขึ้นไปอีกนี่ถ้าก้นจานเห็นไหมพอพลิกใต้ฐานมาเนื้อเหมือนเหลืองอมเขียวเหมือนชินราชอินโดจีนไหมอ่ามีทั้งสองหน้าและหน้าเดียวเดี๋ยวขอกล้องก่อนมองจานไม่เห็นก็คือไม่มีอ่ะไหนโอดูที่โน้ตมีเยอะไหมอ่ะวางเลยลูกนี่ครับคือในความในความว่าน่าจะไม่ได้มีแค่นี้ด้วยนะน่าจะเยอะกว่านี้อีกในคำว่าสะสมก็คือความสุขของการสะสมคือความสะใจที่เรามียิ่งเยอะเรายิ่งสะใจมียิ่งเยอะเรายิ่งสะใจนี่ครับเวลาใช้ไปแล้วสภาพมีทุกสภาพทำให้เราได้เห็นไงพระแท้โอได้เหมือนกันทุกองค์ไหมไม่เหมือนกันทุกองค์หรอกไอโอหยิบมาเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าเป็นพระที่ผมเจอแล้วต้องซื้อด้วยเสียงในหัวบอกว่านี่แหละพุทธคุณจริงๆอ่ะของพระปีสอง สี่แปดห้า ของพระครูสอนแล้วพระครูสอนเป็นศิษย์ท่านเจ้ามาวัดสามปื้มศิษย์ใกล้ชิดด้วยศิษย์ใกล้ชิดท่านเจ้ามาด้วยอ่าศิษย์ท่านเจ้ามามีใครบ้างอะสังฆราชแพรปู่บุญทำพระหล่อแล้วก็สร้างพระถอดพิมพ์มาจากพระชัยท่านเจ้ามาด้วยอ่าเห็นไหมพระหล่อเนี่ยคุณจะเห็นเลยยิ่งหลากหลายสภาพเห็นพระเยอะจึงจะมีความชำนาญไอ้ฟังเข้ามาโม้อะมันก็จะจินตนาการมันก็จะพูดไปเรื่อยเปื่อยแต่ถ้าเกิดคุณเห็นของจริงอ่ะคุณจะไม่พูดเรื่อยเปื่อยเพราะคุณจะพูดตามสิ่งที่คุณเห็นยิ่งเห็นเยอะยิ่งชำนาญมากวันนี้ก็ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งองค์อันนี้สองหน้านี่อันนี้เป็นพิมพ์สองหน้าเห็นไหมแล้วสมัยก่อนเนี่ยทำไมเขาเรียกเลี่ยมแขวนนะคือพระดีเมื่อคุณได้ส่องพระปีสองสี่แปดห้าจนชำนาญหลากหลายเนื้อหลากหลายสภาพจะเป็นไงคุณมาเจออินโดจีนก็ดูได้ตาเปล่าอันนี้เป็นของพ่อพลอยปทุมพ่อพลอยมะขามอ่าที่คนชอบมาบอกว่าเป็นพิมพ์เดียวกับเจ้ามาไม่ใช่นี่เห็นไหมพ่อพลอยวัดมะขามนี่เอาพิมพ์เจ้ามาไปถอดศิษย์เจ้ามาเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้เหมือนเนี่ยเวลาคุณได้เห็นแบบนี้หลากหลายรูปแบบชำนาญไหมชำนาญนี่รู้ว่าถ้าศึกสวยๆเป็นแบบนี้ใช้หน่อยเป็นแบบนี้ศึกๆจะเป็นแบบนี้ชำนาญเก่งเลยเอาไปดูพระหล่อไม่ว่าจะเป็นกิ่งวัดสุทัศน์ไปดูพ่อเข่าลอยเข่าจมพ่อน้อยศีรษะทองชินราชอินโดจีนดูได้เก๊ก็ไม่โดนเพราะเห็นจนชำนาญพระหล่อปีสองสี่แปดห้าไปต่อไปคราวนี้ได้มาคู่กับองค์นี้สินี่ได้มาคู่กับองค์นี้ แต่องค์ที่ประทับใจคือองค์นี้เพราะว่าพระเนื้อเนี่ยคือเนื้อหลักล้านพระเนื้อนี้ที่หลักล้านคือพระอะไรเนื้อแบบนี้ถ้าเป็นพิมพ์ของกิ่งกรมพยาปวเรศอ่าถ้าแบบนี้ผมบอกเลยกิ่งใบกันเลยไหมโอคือกิ่งที่ไม่ได้เจาะกิ่งไงกิ่งใบเนี่ยจะมีของพระวรรณรัตน์แดงอ่ามีของพระวรรณรัตน์แดงเนื้อแบบนี้ในสมัยก่อนการเล่นพระกิ่งเขาบอกว่าไม่ต้องสนใจพิมพ์หรอกดูให้เนื้อเป็นแบบนี้ถ้าตรงพิมพ์แพงก็หลายแสนถ้าไม่ตรงพิมพ์แพงก็ยังได้หลายหมื่นเพราะอะไรกิ่งสมัยก่อนอ่ะเขาสร้างบางทีเจ็ดองค์เก้าองค์สิบห้าองค์กิ่งประจำตระกูลดังนั้นนักเล่นกิ่งสมัยก่อนเนี่ยเขาจะบอกว่าดูเนื้อหาเนื้อแบบนี้ให้ได้พิมพ์อะไรก็ได้ตังค์อันนี้ก็ยังเป็นตระกูลของพระกิ่งวัดบวรส่วนอันนี้เป็นสูตรเนื้อสำริดสำริดเงินสูตรแบบนี้เขาจะมีตำราเขียนเลยใส่ทองกี่บาทเงินกี่บาทเจ้าน้ำเงินกี่บาทแผ่นจานตะกรุดใส่หลอมลงไปออกมาเป็นสำริดเงินแบบนี้ซึ่งในยุคนั้นเนื้อสำริดแบบนี้บอกเลยวันนี้มีโอกาสได้เจอนี่ไม่เช่าก็นอนไม่หลับดูทองโบราณเปอร์เซ็นต์ดีเห็นไหมคือเอาง่ายๆว่ายุคต้นอ่ะของกรมพญาปวเรศของสังฆราชแพรของพระแดงอ่ะเนื้อสำริดแบบนี้คือเนื้อแพงของตระกูลพระกริ่งอ่ายุคหลังเนี่ยไม่ทำสำริดแล้วโอทำอะไรทำนวะเพราะสูตรการทำสำริดเนี่ยไม่ใช่ว่าใครจะจบสำเร็จสูตรมาได้ง่ายยากเนื้อแบบนี้พระอาจารย์สังฆราชแพรก็ใช่ครับอย่างที่บอกแหละครับเนื้อแบบนี้คือเนื้อพระหลักล้านของเมืองไทยนี่แล้วดูเลี่ยมเห็นไหมเลี่ยมใส่กระเช้าอ่าเนื้อแบบนี้แคปหน้าจอไว้นะหาได้ได้ตังค์หาได้ได้ตังค์อ่ะครับก็เป็นนั้นว่าอันนี้คือเรื่องราวของพระกริ่งพระชัยที่ได้มาวันนี้แบบว้าวๆคราวนี้ได้มาอีกหนึ่งองค์องค์ที่ผมซื้อมาสี่แสนนี่ อ่ะเพื่อนๆนี่คือเหรียญที่ผมไม่เคยได้เลยผมไม่เคยได้เลยเหรียญนี้เหรียญหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยบล็อกวัดท่านเจ้ามาพระชัยหลักล้านครับซึ่งก็เป็นเหรียญปั๊มที่เอามาถอดแบบสร้างเหรียญหล่อพ่อแก้วเห็นไหมเนี่ยเอาบล็อกเนี้ยมาถอดทำบล็อกแล้วก็ทำเหรียญหล่อพ่อแก้วจะมีสองแบบอีกแบบนึงอะบล็อกวังอ่าเขาบอกว่าสร้างที่วังบุรพาอ่าแต่บล็อกวังอ่ะดูงานแล้วอ่ะไม่ใช่ปีห้าเก้าเป็นงานหลังปีห้าเก้านะอันนี้เหรียญปั๊มถ้าสวยนะสองล้านถ้าสวยกว่านี้สักนิดนะแตะล้านครับเหรียญสวยสุดเหรียญหล่อน่าอยู่ท่านผอพี่ผอไหมหรือพี่นัทโอ้วันนี้เป็นไงสาแก่ใจพี่ๆเพื่อนๆต้องบอกว่าเหรียญบล็อกวัดเป็นเหรียญที่นักสะสมเขาเก็บกันหมดไปตั้งแต่ยี่สิบปีที่แล้วนั่นแหละครับคราวนี้อันนี้ซื้อได้เมื่อตอนเย็นในประเทศนี้จะมีกี่เหรียญคู่กับเหรียญหล่อถ้าเป็นอย่าว่าไปคู่เหรียญหล่อเลยเอาแค่หาเหรียญปั๊มตรงปีสองสี่ห้าเก้าที่เรียกว่าบล็อกวัดให้ได้ก็ยากแล้วผมบอกเลยเปิดมาเนี่ยประทับใจแน่นอนตลับสีพึ่งของพระเกจิชื่อเสียงโด่งดังในประเทศไทยนี่เปิดมาปุ๊บเห็นอะไรไหมครับของเยอะเลยสาริกาครับแล้วสาริกาแบบนี้สาริกาตัวใหญ่แบบนี้นี่คือยุคต้นยุคแรกใครรู้มั้งหลวงพ่ออะไรนี่มีตะกรุดด้วยตะกรุดเมตตาอันนี้เพราะสุดวัดกาหลงยุคต้นเลยครับนี่อันนี้เพราะสุดวัดกาหลงเราเถียงเจ้าของเขาไม่ได้เจ้าของเขาบอกว่ารับมากับพ่อสุดเราจะไปเถียงเขายังไงอะเพราะสาริกาที่วัดกาหลงอะจะมีอยู่คู่หนึ่งสาริกาอันใหญ่อะนะนะอันนี้รูปรูปท่านอะถ้าเป็นยุคต้นบานเป็นแสนเพราะสวงชีปะขาวพระยันของท่านก็จะใช้ยันด้านหลังแบบนี้ถ้าเป็นผืนนะแท้ๆก็ผืนเป็นหมื่นอ่าก็ผืนเป็นหมื่นรูปประหลอดแบบนี้สบายใจได้นี่นี่นี่ของจริงพ่อเล็กวัดเขาดินพระล่วงไตรฤทธิโรจน์ไม่ได้เจอนานแล้วครับคำว่าแพงอ่ะโอคนเขาไม่เข้าใจหรอกผมจะเล่าให้ฟังพ่อเล็กนะพ่อเล็กเนี่ยถ้าใครอยู่ท่าม่วงจะรู้เลยว่าท่านผีเข้าเนี่ยท่านออกไปเดินยังไม่ข้ามทางรถไฟเลยผีออกแล้วอะไปอู่ซ่อมรถนิมนต์ท่านไปท่านบอกพระบูชาที่บูชาอยู่เนี่ยพระบูชาที่เองบูชาอยู่เนี่ยเอาลงอ่าเป็นพระนี่ไงเป็นพระที่มาจากร้านสังฆทานไงเอาลงเดี๋ยวเองอะเอาพระกูไปบูชาปรากฏว่าพอได้พระบูชาหลวงพ่อเล็กไปบูชานี่ผ่านมาไม่กี่ปีขยายกิจการใหญ่โตพ่อเล็กไปธุดงค์นะในถ้ำละวะถ้ำนั้นนะพระที่ไปธุดงค์ด้วยกันเข้าไม่ได้นะพ่อเล็กเข้าได้องค์เดียวถามว่าทำไมเข้าไม่ได้อ่าผีเฝ้าถ้ำดุคนอื่นเข้าไม่ได้พ่อเล็กเข้าได้เข้าได้ด้วยบุญญาธิการเก่าผมบอกแบบนี้นะอ่าและหลวงพ่อเล็กท่านมรณภาพรู้ไหมซองที่เขาใส่ให้ท่านเนี่ยอยู่ใต้เตียงอ่ะแปดสิบกว่าล้านพ่อเล็กไม่ได้ไม่ได้แตะตังเลยไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้แกะเงินที่ญาติโยมถวายท่านมาเลยเช็คหมดอายุใบไปล้านอ่ะต้องบอกว่าเงินที่ใส่ทองให้ท่านเนี่ยท่านไม่ได้แกะซองเลยนะแปดสิบกว่าล้านเป็นศิษย์ของหลวงพ่อทองดีวัดท่าเกวียนและเป็นศิษย์พระสมุกับแสงเขียวศิษย์หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าแล้วมีพระหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าอยู่ใน
เพราะทีม
กุฏิหลวงพ่อเล็กด้วยหลังจากท่านมรณภาพร้านทองตั้งแต่เมืองกาญยันมาถึงตลาดท่าเรือธรรมกาเป็นศิษย์พ่อเล็กวัดเขาดินหมดวัดเขาดินหรือวัดสันติคีรีรู้ไหมโอโอโอเห็นเหรียญมหาชนกไหมบางเหรียญมีจานอ่ะอันนั้นน่ะคือรอยจานของหลวงพ่อเล็กก็มหาดเล็กหรือคนในรั้วในวังอ่ะมากราบพ่อเล็กเวลาขออะไรแล้วได้อ่ะนำตังมาทำบุญมาถวายท่านไม่ได้แกะเงินไม่ได้แตะเงินซองทำบุญเลยนี่และอันนี้มีจานนี่แหละของท่านแพงแพงทุกอย่างก็ถวายห้าหมื่นได้นะดินองค์เดียวอ่ะอีกหนึ่งไฮไลท์ค่ำคืนนี้โอ้ทองคำพ่อเล็กหายากอ่าปู่ทวดเนื้อว่านของท่านเสือท่านก็แพงแล้วก็หนุมานของท่านอ่ะหนุมานสะกดทัพเนื้อว่านก็แพงพระของพ่อเล็กเนี่ยผมเคยมีระดับเป็นพันองค์นะแล้วก็หมดอ่าหลงสุนุนะแม่กองด้วยต้องบอกว่ามีคนเอาไปใช้พ่อเล็กกับพ่อเที่ยงคู่กันวัดเขาดินเนี่ยนะเอาปืนขึ้นมาสไลด์เล่นแล้วก็ยิงปรากฏว่าก็ไม่ได้มีอะไรแต่พอลื้อปืนออกคนนั้นแหละลูกคาลังเพลิงนี่คือเรื่องราวของหลวงพ่อเล็กหนังสือท่านมีไปอ่านนะท่านไม่เคยทำวัตถุมงคลเป็นรูปท่านอ่าผมต้องบอกก่อนนะพ่อเล็กสร้างวัตถุมงคลสร้างเป็นเกี่ยวกับเทพสร้างองค์หลวงพ่อครูดำสร้างองค์อุปคุตสร้างพิมพ์พระนะล่วงนะไตรฤทธิโรธไม่สร้างเหรียญเป็นรูปเหมือนตัวเองเหรียญพายชุมพลเหรียญปูสุกท่านเป็นศิษย์ปูสุกสร้างเหรียญปูสุกสร้างเหรียญพลายชุมพลสร้างเขาเรียกอะไรนะเกียรติมุกเกียรติมุกที่ติดอยู่ที่บ้านผมอะเกียรติมุกอ่าองค์เกียรติมุกเอาว่างานประกวดต้องมีโต๊ะพ่อเล็กอะแล้วใครที่บูชาพ่อเล็กร่ำรวยทุกคนนี่ร่ำรวยทุกคนแต่ที่แน่ๆเป็นศิษย์พระสมุกับแสงเขียวมือซ้ายปู่สุขแล้วก็เป็นศิษย์อาจารย์ทองดีวัดท่าเกวียนศิษย์เอกของพ่อสุนวัดสารคุณอ่ะคราวนี้องค์นี้นี่นี่ใครรู้มั้งว่าพระอะไรหลังตาแผ่นดินด้วยนี่เหรียญเหรียญประจำโรงเรียนตำรวจในร้อยสัมพันธ์นะพระสัมพุทธนะภูธรินเหรียญประจำเหรียญพระพุทธประจำโรงเรียนอ่าในร้อยสามพันด้านหลังเป็นตราแผ่นดินอ่าต้องไปขออนุญาตในวังสร้างไหมพ่อเล็กเก่งมากพ่อเล็กเรียนหมดแล้วก็เก่งมากนี่ก็ท่านได้เรียนกับหลวงปู่เทพและอุดรที่เป็นพระครูดังพ่อเล็กนี่ต้องบอกว่านะเหรียญนี้แต่น้อยคนจะรู้ว่าเนี่ยเป็นพระพุทธสำคัญประจำโรงเรียนตำรวจในร้อยสัมพันธ์ก็พระเหนียวเหนียวปีหนึ่งหกหมดอ่ะแล้วถามว่าเนี่ยทำให้ตำรวจใช้อ่ะจะเหนียวไหมล่ะก็อาจารย์หนูทองสี่ยังบอกเลยว่ายันกลัวสู้ได้ทุกอย่างยกเว้นตาแผ่นดินแล้วก็มาถึงเหรียญวัดราชบพิตรนี่เหรียญกรมหลวงชินวรสิริวัฒน์พิธีใหญ่อ่าพิธีใหญ่ที่ต้องบอกเลยว่าพันเอกพญาศรีสุรสงครามเปื้องดิลกโยธินเป็นผู้เดินทางนิมนต์เกจิจอมขมังเวททั่วไทยกับเหรียญนี้เนี่ยแหละครับพิธีปลุกเสกวัดราชบพิตรนะต้องบอกว่าเรื่องราคาเพื่อนๆต้องเทียบบัญญัติไตรยางเอาเองนะว่าพระใหม่ๆเดี๋ยวนี้เท่าไหร่แล้วพระแบบนี้จะเท่าไหร่ นี่อีกหนึ่งเหรียญชินราชหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าชินราชหลวงปู่สุขที่ปู่สุขเสกไม่ว่าจะเป็นวัดโพธารามหลวงพ่อธรรมจักรวัดเขาธรรมมูลหลายหลายแสนหมดนี่วันนี้ present กันมาหนึ่งนะจุดนี้ใครสงสัยเนี่ยไม่มีใครสงสัยเลยแสดงว่าเพื่อนๆเริ่มเข้าใจวิธีการดูพระนี่อันเนี้ยคือพระหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่ากับพิมพ์เดียวกับหล่อประภามณฑลต่างๆนั่นแหละแต่มีบางส่วนน่ะเพราะเฟื่องอ่ะเจ้าวาดวัดนกได้ขอไปแจกที่งานวัดนกผมชอบนะพระที่มีประวัติไปแจกวัดอื่นอ่ะเพราะอะไรรู้ไหมนะทำให้เรารู้ว่าเนี่ยคือพระหลวงพ่อหลวงปู่สุขแน่ๆมีคำบอกเล่าว่ามาเอาไปอย่างเงี้ยคือชัดเจนแต่คนเราก็ไปเรียกวัดนกเสียจริงๆอ่ะแจกที่ปากคลองอ่ะเป็นปี๊บแต่ไปแจกวัดนกอ่ะแค่บาทเดียวเออมีคนถามผมว่าอ่าบึงมายาสุเรนวัดลาดโยธาดูยังไงดูให้ได้เนื้ออย่างเงี้ยครับเขาเรียกว่าเนื้อเหมือนหินลับมีดอ่ะมา นี่ มาสายวังนี่ไปดูองค์นี้ไม่ได้ขายนะก็อยากจะบอกว่าใครมีแบบเนี้ยเนื้อแบบนี้ลงรักลงชาติแบบนี้เออ นี่ให้รู้แค่ว่าถ้ามีแบบเนี้ยจัดมานะโอ้แล้วตอนนี้ต้องบอกว่าด้วยความที่เป็นกระแสดราม่าทำให้นี่ด้วยความที่เป็นกระแสดราม่าทำให้คนสนใจคชสารหมื่นปีงาช้างแมมมอธเห็นไหมครับเอาแค่ว่าด้วยความที่ว่าไอ้พวกคนที่ไม่ได้ศึกษาไม่คิดว่าจะมีงาช้างแมมมอธซึ่งที่วัดเนี่ยหลวงพ่อท่านยังเก็บไว้หน้าหลวงพ่อหยกขาวองค์ใหญ่ซึ่งงาเนี่ยจะมีบางส่วนน่ะที่ผุก่อนอ่าผุก่อนกระเทาะซึ่งในประเทศเนี้ยจะหาหลวงพ่อองค์ไหนที่เอางาช้างแมมมอธมาทำเป็นวัตถุมงคลได้มีไหมล่ะนี่แล้วพอตอนนี้ด้วยความโด่งดังจากกระแสบูลลี่พอมาเจอเอกสารพอมาเจอการ์ดอ่าเจอการ์ดเจอเอกสารเจอรูปที่วัดเจอใบโบชัวการจัดสร้างดังเลยคราวนี้แต่ดังตอนนี้จะหาของก็ไม่ได้ง่ายแล้วล่ะเพราะคนที่รู้ไม่ได้สร้างเยอะด้วยแล้วคนที่รู้เขาเก็บกันมาตั้งแต่ถ้าดูไลฟ์สดผมนะน่าจะประมาณสักสามสองปีกว่าอ่าท่านนายกนะก็เช่าไปแล้วนะฮะเก๋ทำไม่ได้คุณจะไปเอางาช้างมาจากไหนมาทำเก๋ทำไม่ได้แต่เมื่อก่อนเนี่ยคือผมของหลวงพ่ออุตตมะเนี่ยลูกศิษย์ไม่ขายอันนี้ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งก่อนนะลูกศิษย์ไม่ขายอ่าลูกศิษย์รวยลูกศิษย์ไม่ขายฉะนั้นแล้วด้วยความที่ว่าท่านเป็นพระที่สำคัญมากๆเก่งมากๆศักดิ์สิทธิ์มากๆคนเจอแล้วประจักษ์มากๆก็ทิเบตมาเนี่ยก็ต้องให้ท่านเสกของให้พระจากจีนมาจะสร้างวัตถุมงคลในเมืองจีนก็ต้องให้ท่านเสกให้พระพม่าพระมอญมาก็ต้องให้ท่านเสกให้แม้กระทั่งถูกไหมประธานาธิบดีจอร์จ ดับเบิลยู บุชก็ยังเจออภินิหารของท่านก็ต้องชกยกงาช้างแมมมอธมาให้ท่านพระหลวงปู่โต๊ะพ่ออุตตมะรวมเสกไม่ว่าจะเป็นเจ้าของอู่ต่อรถบัสเจ้าของบ้านจัดสรร ซี เจ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของโลเฮงหมงไม่ว่าจะเป็นเจ้าของนะเหมืองแร่เจ้าของโรงแรมในกรุงเทพในพัทยา ในเยาวราชศิษย์พ่ออุตมะทั้งนั้นครับหายากขึ้นไปทุกทีทุกทีวันนี้ได้มาหนึ่งกล่องกล่าวว่าเดินตามสนามพระหรือศูนย์พระเครื่องเจอไหมล่ะแต่ด้วยความว่าบางคนมาบอกเป็นงาช้างแมมมอสเฮ้ยมันจริงเหรอไปขำไปตลกโธ่พอรู้ว่าเป็นงาช้างแมมมอสจริงๆนี่ที่สุดของเครื่องรางเมืองไทยแล้วเพราะไม่มีหลวงพ่ออะไรไปเอางาช้างแมมมอสมาทำได้เพราะช้างแมมมอสนี่เป็นสัตว์ในยุคนะดึกดำบรรพ์แค่เจองาเปล่าๆก็ประมูลกันไม่มีราคากลางแล้ววัตถุโบราณน่ะแค่ซากงางาช้างแมมมอสเนี่ยไม่มีราคากลางแล้วพอบอกรู้เป็นงาช้างแมมมอสจริงๆนะถ้าเกิดแค่งาเปล่าๆให้ประมูลกันนะเป็นวัตถุโบราณนี่ก็ไม่รู้มีมูลค่ากี่สิบล้านแล้วครับแยกยังไงช้างแมมมอสกับธรรมดาความรู้อะแยกไม่ได้หรอกต้องใช้เครื่องตรวจค่าแต่ของพระอุตมะเนี่ยท่านมีหน้ากากอ่าเขาตรวจด้วยเขามีหน้ากากต้องเคยเห็นนะพี่แล้วก็จะเข้าใจอันนี้เป็นวัตถุมงคลที่ตรวจสอบด้วยเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ได้รูปพ่อสวงรูปหลังยันอันนี้ก็ค่อนข้างเล่นง่ายหน่อยถามว่าทำไมเล่นง่ายที่เล่นยากก็คือรูปหลังพ่อแป้นอ่านั้นจะมีย้อนยุคหลายครั้งอ่าแต่ถ้าเป็นรูปถ่ายหลังยันพยันท่านก็หลังยันนี้ไปดูตัวกระดาษเป็นกระดาษหนังไก่เห็นไหมพอกระดาษเป็นกระดาษหนังไก่ตรงยุคแบบนี้ก็เข้าใจง่ายเลย เราไม่ได้เล่นเป็นทุกอย่างนะแต่เรารู้ราคาแต่เราอะแยกแยะรุ่นที่เล่นไม่ได้เชี่ยวชาญเหมือนในสายก็หรอกเผลอๆหลุดด้วยองค์เนี้ย เป็นยังไงพี่ๆเพื่อนๆวันนี้สาแก่ใจการจะหาพระให้ได้ในแต่ละวันมันยากสามรายการสุดท้ายนอนนี่อยู่กับผมมานานอันนี้ก็เรียกว่าพระชัยฐานสูงโอเคอันนี้ท่านจะมาวัดสามปลื้มวิธีดูมองไปแล้วเนื้อก็ต้องเหมือนวัดหนังเนื้อต้องเหมือนพ่อทาต้องเรียกว่าทองผสมแก่ทองแดงอ่าร้อยกว่าปีพิมพ์นี้เป็นพ่อทาก็แท้เลยพิมพ์นี้เป็นบุสุกก็แท้เลยพิมพ์นี้เป็นวัดหนังก็แท้เลยพิมพ์นี้เป็นท่านเจ้ามาก็แท้เลยอันนี้ไม่ใช่สำริดเงินอันนี้ทองแดงถ้าสำริดแบบนี้อ่าถ้าสำริดแบบนี้เป็นวัดสุทัศน์บางคนไม่มีความรู้ก็เลยอาจจะพิมพ์กันแบบสลับสับเปลี่ยนอ่าถ้าสำริดเงินเป็นแบบนี้ครับนี่กลับดำอันนี้ผสมทองคำแล้วถ้าพระเนื้อแบบนี้คือเนื้อหลักแสนหลักล้านทั้งนั้นถ้าเป็นสำริดแบบนี้เขาเรียกว่าใช้แล้วสำริดผลครับสำริดแบบนี้เขามีตำราโบราณบันทึกนะสมัยนี้ไม่ได้ทำสำริดแล้วทำเป็นเนื้อนวะเนี่ยเขาบอกว่าทำเป็นเนื้อนวะเพราะว่าการจะผสมให้ได้ตามตำราโบราณนั้นยากเออการจะผสมให้ได้ตามตำราโบราณนั้นยากเนื้อแบบนี้บอกเลยว่าใครได้แขวนพระเนื้อเนี้ยทำอะไรก็สำเร็จอยู่เหนือเขาพระกิ่งจึงแพงแล้วที่แพงต้องเป็นเนื้อสำริดแบบนี้ครับพระเกจิใหม่ๆไม่มีเนื้อสำริดแบบนี้อ่าพระเกจิยุคใหม่ๆให้เจ้าคุณเสงี่ยมเจ้าคุณศรีสนผสมมาก็ไม่ได้เนื้อนี้เนื้อนี้คือเนื้อยุคต้นๆยุคร้อยกว่าปีใช่เนื้อเดียวกับนะกิ่งปวเรศถ้าไปเจอพระกิ่งเนื้อนี้แล้วเป็นพิมพ์กิ่งปวเรศหลายสิบล้านเลยทำไมเขายอมจ่ายกันเป็นหลายหลายล้านเพื่อให้ได้แขวนพระกิ่งเนื้อสำริดคือที่จะเชื่อว่าวัดสุทัศน์อ่ะไม่ถึงเท่านี้ถ้าถึงเท่านี้ได้ต้องเป็นยุคกรมพญาปวเรศคือจริงๆวัดสุทัศน์เนื้อเนี่ยจะมีสังฆราชแพรยุคต้นครับนะจะมีสำริดนะของพระสังฆราชแพรยุคต้นแต่ผมอยากจะอยากจะบอกว่าคนอ่ะไม่รู้เรื่องราวของเนื้อ สำริดแบบนี้ผมอะอยากจะให้ใครที่รู้เรื่องราวเนื้อสำริดไม่ต้องมาซื้อผมหรอกครับผมไม่ได้อยากขายแต่ผมอะถ้าจะได้พระแบบนี้สักองค์มาในรายการเนี่ยบางทีผ่านไปสิบปียังไม่มีองค์ที่สองอะสิบองค์เก้าองค์ห้าองค์ยิ่งกิ่งประจำตระกูลนะสามองค์ก็มีเนื้อแบบนี้จึงเป็นเนื้อนะยุคต้นที่ราคาสูงประเด็นมันหมั่นเคี้ยวมันหาคนคุยกับกูไม่รู้เรื่องเลยแบงค์คุณถึงไปหลุดให้เซียนไงผมจะบอกให้เนื้อแบบนี้แคปหน้าจอไว้เลยนะเจอเนื้อแบบนี้เป็นกิ่งใหญ่อะตีหลักแสนให้หมดเซียนแย่งกันซื้อเนื้อแบบนี้ไม่เจอในกิ่งชินบัญชรไม่เจอในกิ่งยุคหลังๆหรอกไม่เจอเนื้อแบบนี้คือเนื้อหลักแสนหลักล้านเนื้อแบบนี้สมเด็จพระวรรณรัตน์แดงก็คือในยุคกรมยาปวเรศอ่ะเนี่ยเนื้อแบบนี้เนี่ยแบบเนี้ยเวลาใครมีในบ้านจึงไปตกไปหล่นไงจึงไปหลุดให้เซียนไงเนื้อแบบนี้อย่าไปขายถูกแล้วเนื้อแบบนี้ไม่ใช่ว่าจะมีโอกาสให้เจอกันง่ายๆคนคุยองค์นี้กับผมไม่ได้เลยสักคนน้อยคนมากเพราะคุณอามันจะว่าอันนี้เป็นกิ่งใบกรมยาปวเรศเอาง่ายๆว่ากรมยาปวเรศสร้างพระกิ่งจะไม่สร้างพระชัยหรือในความหมายของคุณอาพรชัยน่าจะแบบนี้ว่าท่านสร้างพระกิ่งอ่ะท่านจะไม่สร้างพระชัยหรือก็ขนาดปีสามสิบยังมีพระกิ่งและพระชัยอ่ะคุณอาพรชัยจะพยายามสื่อสารว่าอันเนี้ยเป็นพระชัยกรมยาปวเรศพระชัยก็จะไม่อุดกิ่งไงจึงเรียกว่ากิ่งใบอ่าซึ่งเขาก็ถกเถียงกันมานานว่ามีหรือไม่มีสำหรับพระชัยกรมยาปวเรศยิงผมไม่รู้จะคุยยังไงเลยเพราะอันเนี้ยเป็นเนี่ยครับเป็นเขาเรียกอะไรของที่ top top ของวงการใช่แต่ถ้าขาขัดสูงแบบเนี้ยเนี่ยถ้าขาขัดสูงแบบเนี้ยยุคโบราณอืม เป็นยังไงพี่ๆเพื่อนๆเนื้อแบบนี้เพื่อนๆทุกคนนะที่อยู่นี้นะแคปหน้าจอไว้นะครับแล้วถ้าเจอพระกิ่งเนื้อแบบเนี้ยไม่ได้ถูกเหมือนตอนที่ผมให้ตอนนี้นะคือคนที่ให้ผมมาถูกไหมเขาก็ให้มาไม่แพงเราไม่ขาดทุนเราก็แบ่งได้ความสุขนักสะสมสำคัญแต่ผมอยากจะบอกข้อมูลความรู้กับเพื่อนๆในไลฟ์ไว้ว่าถ้าเจอกิ่งถ้าเจอเนื้อเนี่ยเป็นพระกิ่งนะถ้าอยากจะขายหลักหมื่นมาขายผมนี่คุณนาบอลจะบอกไม่มีโอกาสของที่สองแน่ชื่นชอบไลฟ์นี้ขอบคุณครับอาจารย์ไลฟ์สามชั่วโมงเป๊ะกดเก้าเก้าไว้ให้กันอ่าวันนี้ต้องกล่าวว่าฝันดีราตรีสวัสดิ์แฟนเพจทุกๆท่านสวัสดีครับ